สถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ร่วมกับ Zense Entertainment เสนอ ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand หนึ่งผู้เข้าแข่งขันจะต้องดวลคำถามกับ 10 นักสู้ทีละคน หากใครตอบคำถามไม่ได้ จะต้องตกลงจากเวที แต่ถ้าหากผู้เข้าแข่งขันสามารถเอาชนะนักสู้ได้ครบทั้ง 10 คน รับเงินรางวัลแจ็คพอต 1 ล้านบาท
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกมการแข่งขันตอบคำถามที่ตื่นเต้นเร้าใจที่สุดในขณะนี้ เพราะนี่คือรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand แต่ในขณะนี้นะครับเรายังอยู่ในรอบควิกราวของเรานะครับ เหลือนักสู้ 4 ท่านเท่านั้นกับเงินกองกลางที่สะสมมาแล้ว 42,000 บาท คนสุดท้ายที่ยืนอยู่บนเวทีนี้เท่านั้นที่จะได้กลับไป ความรู้สึกของ 4 ท่านตอนนี้เป็นยังไงคุณต๋อง
สวีวีวีมากครับ เพราะว่าผมได้ปัสสาวะออกไปแล้ว เหมือนได้คลายความกดดันไป มันได้ระบายไปแล้วครับ
อ๋อ
ตอนนี้ผมชิวๆมาก
เพราะฉะนั้นตอนตกก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหาเลยครับ ไม่กลัวเลยครับ
เรามาที่คุณแมนบ้าง
ครับลุ้นมากเลยครับ เก่งมากเลยครับ
มาคุณหนูเล็กแล้วครับ
หนูจะบอกว่ามารายการนี้ดีมากๆค่ะ
ครับ
พิธีกรหล่อแล้วยังไม่พอเหมือนมาได้ออกกำลังกายรู้ไหมคะยังไงที่ออกกำลังกายรู้ไหมคะ
อ๋อ ยังไงฮะ
มันเกร็งไปทุกส่วนเลยค่ะ มันเกร็งไปทุกส่วนเหมือนได้ออกกำลังกายอ่ะ
อ๋อ
ชอบอะค่ะ อย่างเงี้ยลุ้นตลอดเลย
ไม่รู้จะได้ออกกำลังกายอีกนานแค่ไหน
อุ้ยอีกนานเอาอีกแล้วไม่น่ารักอยู่แล้วนะเราอ่ะ
ไม่นี่ให้กำลังใจไงให้กำลังใจมาที่คุณเกศบ้างครับ
ค่ะ ก็ตื่นเต้นลุ้นระทึกทุกรอบทุกคำถามเลยนะคะ
คนนี้เขาได้ตังค์กลับบ้านไปแล้วไง
เขามีทุนอยู่แล้วนะฮะ
นะ
สบายสบาย
ใช่มีทุนไปแล้วเดี๋ยวข้อต่อไปตอบไม่ผิดนะตอบไม่ผิดนะ
ไม่ได้อยากได้กองกลางด้วย
ไม่น่ารัก
นี่ ต้องบอกเลยนะครับถ้าคุณเกศสามารถยืนได้อยู่เป็นคนสุดท้ายนะครับการแข่งขันครั้งนี้คุณเกศคนเดียวนี่รับไปแสนกว่าบาทนะ
โอ้ย
เอาละครับจะทำได้หรือไม่เพราะคุณยังยืนอยู่กันครบเลยนะครับ4คนนี้ยังสามารถสะสมกันได้ต่อนะครับเอาละครับ
ครับ
มาถึงคำถามสำหรับหนูเล็ก จะได้เกรงต่อไปหรือไม่
พร้อมค่ะตอนนี้หัวใจสูบฉีดไปหมด
ไปหมดเลยใช่ไหม
แล้วตอนนี้สูบฉีดแบบโอ้มีความสุขค่ะ สารความสุขมันหลั่งมาเต็มที่รีบถามเลยค่ะพี่ขา
เอาเลย10 วินาทีจะยืนต่อหรือจะตกลงไปกับคำถามนี้ครับ ชื่อน้องชายของบินบรรลือฤทธิ์ เร็วครับ
บินบรรลือฤทธิ์
เร็วครับ
อะไรอะ
เร็วครับ เร็วครับพูดออกมา
บินบรรลือฤทธิ์
เร็วครับ
แพ็คแพ็คแพ็ค
เร็วครับเร็วเร็ว หมดเวลา
ง่ายมาก
เดี๋ยว
มันง่ายมากแต่ว่า ทำไมตอบไม่ได้อะ
เขาชื่ออะไร
ไม่รู้
อ้าว
เอกพันธ์
เอกพันธ์ไง อุ้ยพี่ไทยไงพี่ไทย อุ้ย
โอ้โห
ไทยเอกพันธ์ไง
พี่
ครับ
ให้หนูไปอยู่หลุมนู้นก่อนได้ไหม
ยืนตรงนี้แหละครับ
โอ๊ย
ยืนตรงนี้แหละเมื่อกี้แบบตอบไม่ได้มีตะโกนบอกพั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 กอะไร
พักก่อนพักก่อน
ไม่พักไม่ได้ แล้วตอนนี้ถามหน่อยสิว่ามันเกรงกว่าเดิมไหม
ง่ายมาก
ตอนนี้ คือมันรู้สึกว่าอย่าเข้าใกล้ค่ะอย่าเข้าใกล้อย่าเข้ามาใกล้
ฮะ อยากจะมายืนให้กำลังใจใกล้ๆ
คือมันรู้สึกเหมือนจะแตก
มีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งไหม
บอกมาเลย
อยากจะบอกว่าคุณผู้ชมคะอย่าเพิ่งเอาลงนะอย่าเพิ่งเอาลงนะ
ครับยัง
ให้หนูตั้งตัวก่อนนะ
ให้แน่นอน
ไม่งั้นหนูไม่รักพี่แล้วนะ
พูดทองแดงด้วยพูดใต้ทองแดงด้วย
อยากบอกพี่น้องทุกคนเลยว่าแม้จัดรายการนี้นุกจังหูสมัครกันหมายจังหูแหละ กัน กัน
ดูแล โอ้
หนูเล็กไปซะแล้ว
โห
เหลือนักสู้3ท่านเท่านั้น ที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ ใครจะได้เงินกองกลางกลับบ้านไป มาถึงคุณเกตแล้วครับ10 วินาทีกับคำถามนี้ครับ นามสกุลเดิมของนกสินใจ
เฮ้ย หงไทยค่ะ
ถูกต้องครับ
โอ้โห เก่งมากอ่ะ
ว้า
เก่งมากอ่ะ
ตอบถูกได้ยืนต่อแล้วเพิ่มเงินสะสมนะครับกองกลางไปเป็น 44,000 บาทแล้ว เอาละสิมาถึงคุณต๋อง
เก่งทั้งนั้นเลย
ตอนนี้รู้สึกไง
ผมกดดันครับเมื่อกี้ระบายไปแล้วที่เริ่มกดดันใหม่แล้วครับผม
คือตอนนี้ต้องบอกว่าเพื่อนๆศิลปินตลกไปกันหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
คุณเป็นความหวังสุดท้ายของวงการตลกไทย
ผมรู้สึก เหงาโอ้โหคนสุดท้ายเหรอพี่เอ
ใช่ครับ
โอ้โหนี่ผมต้องทำเพื่อสมาคมตลกใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้โหเอาไงเอากัน
10 วินาที
เพื่อรอยยิ้ม
จะยืนต่อหรือจะตกลงไปกับคำถามนี้ครับ เครื่องดนตรีไทยทำจากไม้ใช้เขย่า
อังกะลุง
ถูกต้องครับโอ้โหยังอ่านไม่จบเลย โอ้โห ตอบถูกนะครับเพิ่มเงินกองกลางเป็น 46,000 บาทไปแล
โอ้โห
้ว เทรนเนอร์ของเราตอนนี้มาแล้ว เอาล่ะครับนี่มีการแหมบิดซ้ายขวาด้วย10 วินาทีจะยืนต่อหรือจะตกลงไปกับคำถามนี้ครับ ประมุขของคณะสงฆ์ในประเทศไทย
พระพุทธเจ้าพ
เอาเร็วครับเร็วครับเร็ว
ระธรรมราชา
เร็วครับ
อะไรนะราชา
โอ้โห
อะไรประมุขของคณะสงฆ์ในประเทศไทย
พระสังฆราช
พระสังฆราชคุณต๋องพูดมาแล้ว โอ้โห
แม่จ๋า
จริงๆเราเป็นคนออกกำลังกายเราหุ่นล่ำอยู่แล้วเราบึกบึนอยู่แล้วเขามีกล้ามหน้าอกแบบขยับหน้าอกได้เลยนะ
โอ
ทำได้ไหมทำได้
้
ต้องทำก่อนนะครับ
ไหม ฮะ อ๋อนี่เห็นไหมขยับได้
แม่จ๋าแม่จ๋า
ขยับได้อ่ะมีอะไรอยากจะบอกคุณแม่นิดนึง
แม่จ๋ารักแม่นะจ๊ะ แม่จ๋ารักแม่นะจ๊ะ
โอ้ย ขนลุกยาบๆเลยบัดนี้อุ้ย
ลงไปรักแม่แล้วเรียบร้อย เหลือ2ท่านเท่านั้น
สู้ๆคุณเกศ
ใครจะได้เงินกองกลางกลับไปนะครับคุณต๋องกับคุณเกตตอนนี้เหมือนดวลกันตัวต่อตัวแล้วนะครับ คุณเกตชนะคุณหยวนไปแล้วนะครับได้ 40,000 อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วและตอนนี้เงินกองกลาง 46,000 บาทแล้วนะครับ
อุ้ยร่วมแสนเลยอ่ะ
เอาละครับมาลุ้นกันเพราะคำถามนี้จะเป็นคำถามของคุณเกตและถ้าคุณตอบไม่ถูกนะครับภายใน 10 วินาทีเงินกองกลาง 46,000 บาทจะเป็นของคุณต๋องไปทันทีเลยนะครับแทบไม่ต้องทำอะไรเลยตอนนี้นะครับตั้งสติให้ดีนะครับกับคำถามนี้ครับ ภาพยนตร์เรื่องใดดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นอยากบอกเธอรักครั้งแรก
โอ้ยตายแล้ว
เอาเร็วครับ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 พูดออกมาครับเร็วครับเร็วครับ
ดอกรัก ดอกรัก
เฮ้ย โอ้
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
อันนี้ไม่รู้จริงๆค่ะ
เมื่อกี้พูดอะไรออกมา
บอกว่าดอกรัก
ไม่ใช่อยากบอกเธอรักครั้งแรกเห็น คุณต๋องรู้ไหมครับ
ไม่ทราบเหมือนกันฮะอยู่ข้างหลังเหมือน
ภาพยนตร์โด่งดังเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วแฟนฉัน
อ๋อ
อ๋อ
อยากบอกเธอรักครั้ง
โอ้ยเสียดาย
อ๋อเป็นเพลงเหรอ
แรกนี่ไง เห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวเขาดัดแปลงมาใช่ไหมอ๋อ
โอ้ยเสียดาย
เงินกองกลาง 46,000 บาทเป็นของคุณต๋อง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
คนนี้ถึงจะไม่ได้ในรอบควิกราวของเรานะครับก็ยังได้เงินที่ชนะ คุณหยวนไป 40,000 บาทคุณเกศ
ค่ะ
มีอะไรอยากจะบอกท่านผู้ชมสักนิดหนึ่งไหมอ่ะกล้องตัวไหนกล้องตัวนู้น
อ๋อตื่นเต้นเร้าใจมากันเยอะๆนะคะสนุกมากๆเร้าใจมากๆค่ะ
ตอนที่เราเห็นเขาตกเขาตกเขาตกเนี่ยเราเคยคิดไหมว่ามันจะเป็นเราบ้าง
ก็คิดค่ะ
แล้วพอมาถึงตอนนี้มันเป็นจริงแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะไปแล้วนะคะบ๊ายบายทุกคน บ๊ายบายทุกคน
อุ้ยเหมือนขนุนร่วง บุบเลยอะพี่เอ
เอาละครับมาถึงตอนนี้คุณต๋องก็ได้เงิน 46,000 บาทกองกลางกลับไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ตามธรรมเนียมปฏิบัติของรายการเรานะครับ
ครับผม
คุณอยากจะเดินลงเวทีแบบดีๆหรืออยากจะตกลงไปแบบคนอื่นกันบ้าง
โอเคโอเค รายการนี้บอกว่าตกสิบหยิบล้าน
ครับ
ผมก็อยากลองดูว่าตกลงไปเพื่อนๆตกไปแล้วเนี่ยมีความรู้สึกไงผมอยากได้ความรู้สึกแบบนั้นพี่เอ
ครับอยากจะบอกอะไรกับท่านผู้ชมสักนิด
รายการนี้เป็นรายการที่ประสบการณ์ล้วนๆนะครับอยู่ที่คุณรู้หรือไม่รู้รู้มากกับรู้น้อยเท่านั้นเองโง่หรือฉลาดครับรายการนี้มาเยอะๆครับสุดยอด สุดยอด
เดี๋ยวติดตามชมนะครับว่านักสู้ชุดหน้า 10 คนนะครับจะเป็นใครและผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับวันนี้จะสามารถหยิบล้านกลับไปได้หรือไม่นะครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกับตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand
ความรู้รอบตัวนี่ผมไม่แพ้ใครก็แล้วกัน
เฉพาะมารายการนี้ผมเตรียมตัวมาประมาณ3 เดือนครับ
คืออ่านหนังสือ
เตรียมตัวที่จะตกครับ
เสียวข่าวแวบแวบแวบ
น้องเกรซ กาญจน์เกล้าครับ
สนับสนุนโดยบาร์บีคิวพลาซ่า ไฮลักรีโว สี TOA Note and Clean สนับสนุนโดย AIS Baby My Healthy Plus Vitamilk Double Choco
กลับเข้าสู่ตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand นะครับและตอนนี้นะครับนักสู้ชุดใหม่ของเราทั้ง 10 ท่านก็พร้อมอยู่แล้วขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านด้วยครับ และใน 10 ท่านนี้ก็มีดารานักแสดงดีเจแดนเซอร์พิธีกรอยู่เยอะด้วยนะครับเริ่มที่คุณโป้งเหน่งฮะ
สวัสดีครับ
โอ้โหเตรียมความพร้อมมาแค่ไหนฮะ
เฉพาะมารายการนี้ผมเตรียมตัวมาประมาณ3 เดือนครับ
โอ้โห คืออ่านหนังสือ
คือไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้เตรียมตัวมาตอบเตรียมตัวที่จะตกครับ เพราะว่าทำการ save อะไรไปฝึกมาครับ
อ๋อไม่เก็บคอด้วย
ครับผมเพราะว่าเดี๋ยวฟาดเฟิดไปเดี๋ยวลูกเมียไม่มีใครเลี้ยงดูครับ
ตกก็ safe หน่อยกันละกันพรุ่งนี้ต้องบิณฑบาตเช้า
ใช่ครับ ไม่ใช่พระครับทรงเดียวกันแค่นั้น
มาที่ดีเจนุ้ยบ้าง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เตรียมตัวมายังไงครับ
กลัวมากเลยอะพี่
อันนี้เสื้อนี้คือมันมีล่มชูชีพหรืออะไรป่ะ
มันไม่มีหมวกมาด้วย
อ๋อ
มันจะช่วย save หรือเปล่าไม่รู้อะฮะตอนนี้เสียวข่าวแวบแวบแวบ
ดูเกรงๆนะปกตินุ้ยจะไม่ค่อยเกรง
ไม่ใช่อย่างนี้เลยอะ
ใช่ไหม
นุ้ยไม่อยากเล่นแล้วฮะ
ไป เล่นก่อนใจเย็น
ๆกลัว
ระหว่างเกมนี้กับผู้ชายได้กลัวอะไรมากกว่า ดูดีขึ้นดูดี
แต่พร้อมนะฮะ
พร้อมฮะ
แล้วครับมาที่คุณแหวนบ้างคุณแหวนนี่น้องสาวคุณฮายอาภาพร
ตอนนี้ลมออกหูแล้วพี่
ทำไมอ่ะ
เสียว
เสียวคุณโป้งเหน่งทำไงดีครับ
ผมว่ามันมีอะไรที่มันเสียวมากกว่านั้นเยอะนะ
อะไรเหรอครับพี่
ยังแหวนนี่คือเสียวเสียวใช่ไหมเสียวแล้วหูจะอื้อใช่ไหม
ใช่
ไม่น่าละเรียกไม่ค่อยได้ยิน หูอื้อ
อ๋อ
เรียกไม่ค่อยได้ยินนะ
พี่พูดอะไรนะ
ฮะ
พี่พูดอะไรนะ
นี่ไง
ไอ้นั่นก็เสียวเหรอ ไอ้นั่นเสียวขึ้นหัวทองหมดแล้ว
เอามาที่คุณเจี๊ยบเชิญยิ้มบ้างนะครับ
ผม
ไม่เข็ดเหรอครับ
คิดว่าเป็นการแก้แค้นดีกว่าไอ้สิ่งที่ทำไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะฮะคราวนี้ผมก็เลยเจาะยางรถดาราอีกคนหนึ่งเพื่อผมจะต้องอยู่ต่อ ผมจะทำให้รู้ว่าไอ้การตกลงไปข้างล่างมันไม่สำคัญกับผมแล้ว ต่อไปโกของผมคือเงินรางวัล
นี่ เพราะบนเวทีนี้คุณมีประสบการณ์ที่สุดเลยนะ
ที่สุดครับชิลมากครับเขาบีบกันนี่ผมเดินชิลข้างนอก
นะฮะ
ไม่สนใจเลย
รู้อยู่แล้วว่าต้องเล่นแบบไหนอย่างไร
เราผ่านจุดนั้นมาแล้วหักเข้าเฟือกเราก็ทำมาแล้ว
อธิบายให้ทุกท่านได้ทราบหน่อยได้ไหมครับว่าอารมณ์ตอนตกไปเป็นยังไง
ผมไม่อยากอธิบายนะฮะคือตอนตกเนี่ยมันก็คือเสียวสุดแล้วล่ะแน่นอนเคยเรียนรด.แล้วเคยโดดหอไหมครับนั่นคือความรู้สึกนั้นเลย
อ๋อผมเคยหนีเที่ยวตอนโดดหอระฆังอะครับ
ตั้งแต่เป็นเนน <laughs> นะฮะก็คือ ไม่เสียวเท่าที่ควรไม่เสียวเท่าที่เราคิดเราจะบีบตัวเอง นะฮะเราไปบีบตัวเองทำให้เราทำอะไรไม่ถูกต้องตอบผิดผิดถูกถูกแต่ถ้าเรามีสติจะทำให้เราได้สตังค์
ก็ถือว่ามีหลักการ
ครับผม
ทำให้ได้อย่างที่พูดไว้แล้วกัน
อยากให้น้องๆฟังพี่ไว้ เผื่อพี่ไม่มีโอกาสได้อยู่ตรงนี้ นะฮะ
มาที่อีกท่านหนึ่งคุณอู๊ดเป็นต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณให้เกียรติรายการลุกขึ้นเล่นดีกว่าไหมฮะคุณจมมากเลยครับ
ผมจะบอกให้ว่าผมนี่ ความรู้รอบตัวนี่ผมไม่แพ้ใครก็แล้วกัน
แต่คุณอู๊ดต้องระวังนะครับ อย่าพลาดตกลงไปนะครับเพราะผมกลัวเดี๋ยวคุณจะแบบสั้นลงไปกว่านี้อีก
ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวผมไปตากแดดแล้วก็ยืด
อ๋อ
ครับผม
เอาละครับ
คนเรื่องพลา
ดูถ้าทุกคนจะพร้อมอยู่แล้ว เชื่อเหลือเกินว่าผู้เข้าแข่งขันในวันนี้ของเราก็พร้อมเหมือนกันพร้อมที่จะมาหยิบเงินล้านแล้วนะครับไปพบกับนางเอกสุดฮอตของทางช่อง 7 สีน้องเกรซ กาญจน์เกล้าครับ สวัสดีครับ นี่ขึ้นมานี่สวยมาเลย นะฮะสวยสยบพวกนี้เลยป่ะฮะ10 คนนี้เลย
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคน
ไม่จริงอะครับผมเกลียดผู้หญิงแบบนี้มากเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
ถือคำโบราณเกลียดยังไงจะได้อย่างนั้น
คุณเกลียดช้างด้วยเหรอ
ใช่
ผมเนี่ย หลังจากคุณนุ้นี่ผมบอกตรงๆเลยนะอยากให้คุณมายืนข้างๆน้องเกรซมากเลย
เมื่อกี้ผมยืนแล้วฮะ
ฮะเป็นไงครับ
เมื่อยคอมากเลยครับ เวลาคุยที อันนี้คือยังไม่ได้ใส่
ปลาฉลามอะครับผม
รองเท้าเปล่ารองเท้า
เราจะเริ่มเกมไปได้ยังฮะ
ทำไมอ่ะ
เกรงจนเป็นตะคริวแล้วเนี่ย
ใจเย็น
ๆทำใจให้สบายอย่าคิดอะไรเยอะ
สบายๆ
นะครับน้องเกรซมองไป10 คนนี้นะมองให้ดีเลย มีรู้สึกกลัวใครเป็นพิเศษไหม
กลัวเหรอคะ ความจริงแล้วก็กลัวทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนหน้าตาดูมาดมั่นฟาดฟันดิฉันมาก แต่ก็น่าจะมีคนที่พอไหวอยู่นะคะ
ดูเหมือนรู้ทางแล้วว่าจะเลือกใครนะครับ อย่าลืมนะครับนี่คือ10นักสู้ที่จะมาขวางทางเงินล้านของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นพร้อมนะฮะ
พร้อมค่ะ
เกมนี้จะเริ่มต้นไม่ได้นะครับ ถ้าคุณไม่ไปยืนประจำที่ของคุณนะครับ ถ้าพร้อมเชิญเลยครับ ก้าวไปแล้วครับ ประจำที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องเกรซ กาญจน์เกล้าของเรานะครับ มาดูกันครับว่านักสู้คนแรกที่น้องเกรซจะเลือกจะเป็นหมายเลขใดครับ เชิญครับ มองให้ทั่วๆเลย
สนับสนุนโดยวัสลินดิฟลิสโตโลชั่น Attack 3D Clean Action Samsung Galaxy Tab S2
มาดูกันครับว่านักสู้คนแรกที่น้องเกรซจะเลือกจะเป็นหมายเลขใดครับ เชิญครับ มองให้ทั่วๆเลย
ความรู้รอบตัวป.1 ถึงป.3 อันอื่นไม่รู้เรื่องเลย
ได้หมด ใครก็ได้
หมายเลข3ครับ
เราก็คนที่เรารู้ใจที่สุดก็ตื่นเต้นพอกัน
เอาคนอ่อนที่สุดเลย
พูดตรงไม่พร้อม ไปเลือกคนอื่นก่อนได้ไหมเรา ยังไม่พร้อม
พนักงานข้างล่างเตรียมหอกแหลนหลาไว้พร้อม
เลือกหมายเลข3เลือกดีเจนุ้ยเป็นคู่ต่อสู้คนแรกในการดวลคำถามกัน
ฮะ
เอาคนกำลังขวัญหายนะ
นุ้ยอยากจะพูดอะไรกับเกรซสักนิดหนึ่งไหม
คือเกรซนี่น้องสาวเลย ฮะไปเลือกคนอื่นก่อนได้ไหมเล่า สติสตังค์ก็ไม่ดีอยู่เข้าใจเปล่า
เหมือนกัน
จะตอบคำถามได้ไหมเล่า
ตื่นเต้นเหมือนกัน
ไม่เกรซเขาอาจจะทำให้คุณตายใจจริง ๆเขาอาจจะแบบเก็บความรู้เอาไว้นะฮะทำให้แบบอุ้ยเราแบบประมาทอย่าประมาทเขานะ คนนี้เขาความรู้แน่น
เออใช่ว่าเขาเป็นดีเจเขาจัดรายการเขาอัปเดตข่าวสารทุกวัน
นะครับ
นี่เราเลือกด้วยความรักเข้าใจไหม
ถ้าคุณทั้งสองคนพร้อมแล้วนะครับ เริ่มการดวลครั้งแรกของตก10หยิบล้าน Still Standing Thailand และนี่คือการดวลครั้งแรกของเกรซ กาญจน์เกล้านะครับสู้เพื่อเงิน 1 ล้านในขณะที่ดีเจนุ้ยนะครับถ้าคุณชนะเกรซนะครับค่าหัวที่อยู่ข้างหน้าของคุณได้เงินกลับบ้านไปเลย นะครับเกรซมีสิทธิ์ผ่านได้3ครั้งนะครับคำถามแรก เริ่มที่ดีเจนุ้ย ดอกไม้ที่นิยมมาบูชาพระถูกต้อง
ดอกบัว มีหน้ามืดค่ะเมื่อกี้ มันจะเป็นลมครับพี่เอ
แล้วตอนนี้เป็นไง
ดีขึ้นดีขึ้น
ดีขึ้นนิดนึง
อ๋อจริงๆจะไม่ตอบบัวใช่ไหม
จะตอบว่าอะไรฮะ
จะเปลี่ยนคำตอบเหรอ
ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนตอบบัวถูกแล้วแต่แค่มีภาวะหน้ามืด
วงการดีเจ
เห็นไหม ก็ไม่ได้ยากเกินไปนะครับกลับมาที่เกรซนะครับคำถามแรกของเกรซ20 วินาทีต้องตอบให้ถูกนะครับ คุณมีโอกาสผ่านได้3ครั้งและนี่คือคำถามข้อแรกของคุณครับ คนรักกันมอบให้กันในวันวาเลนไทน์ถูกต้องครับ
กุหลาบค่ะ
อะไร
เกิดอะไรขึ้นนุ้ยเป็นอะไร
ขอขึ้นมากรี๊ดข้างบนได้ไหมฮะ
ทำไมฮะ
เขาตอบได้
คำถามข้อแรกของทั้งสองคนผ่านไปแล้ว
นุ้ยขอนั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงได้ไหมฮะพี่
โอ้ ย เปลี่ยนคนเลยดีป่ะ
เดี๋ยว นุ้ยไม่มีสมาธิเลยอ่ะพี่ป๊องเน่ง
อานาตั้งใจนิดนึง
งั้นวันนี้เดี๋ยวผมให้คุณพักก่อนแล้วเดี๋ยวมาเล่นต่อวันถัดไป
โอ้ย อ๋อ
นะดีไหม จะได้พักหายใจหน่อย
ฮะ
เออคนชั่ว
นะครับ ไปตั้งสมาธิให้ดีสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่สนใจนะครับอยากสมัครเข้าร่วมรายการมาเป็นนักสู้ในรายการของเรานะครับเข้าไปดูรายละเอียดได้นะครับใน Facebook Fanpage Still Standing Thailand นะครับรีบสมัครกันเข้ามาเลยวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณ Baby My Hilux Revo Coke Vaseline Barbecue Plaza Nescafe Yamaha Attack 3D สี TOA และแบรนด์ซุปไก่สกัดครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่นะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะครับเวลาดีๆแบบนี้ทางช่อง 7 สีกับรายการตกสิบหยิบล้าน Still Standing Thailand คิดดีๆครับ
เตรียมตัวด้วยเตรียมตัว
10 วินาทีครับมีโอกาสผ่านได้นะครับ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับดอกไม้ที่เป็นเอกลักษณ์ฮะ
ไม่ได้ ไม่ หนูคิดว่าหนูจะไม่มารายการนี้อีกแล้วล่ะฮะ